เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผม สิภพ ชาแนล ผมมีหลักการง่ายๆในการดูแลเลี้ยงบอนสีให้สวยๆ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ สังเกตที่ใบใหม่ของบอนสีเขาที่ออกมาจะต้องใบใหญ่กว่าใบเก่านะครับ และใหญ่กว่าขึ้นเรื่อยๆเสมอ หากไม่เป็นเช่นนั้นแปลว่าบอนสีของเราน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าควรจะเก็บใบที่แห้งเหี่ยวที่อยู่บนกระถางบอนสี หรือใบที่แก่แล้วไม่สวย เราสามารถเก็บหรือตัดทิ้งเลยได้ไหม คำตอบคือ ใบเก่าที่แห้งเหี่ยวแล้ว จริงๆแล้วจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ ใบที่แก่แล้วไม่สวย จะตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ได้ ตามธรรมชาติแล้วก็จะเกิดการแห้งเหี่ยวย่อยสลายไปเองอยู่แล้ว แต่เมื่อบอนสีอยู่กับเรา เราเป็นคนดูแลเขา เราก็อยากจะทนุถนอมเขาให้เติบโตอย่างแข็งแรง สวยงามอยู่เสมอ ความเห็นส่วนตัวของผม บางทีใบเก่าๆนี่แหละครับ ที่เป็นพาหะทำให้เกิดโรคบนใบได้ง่ายๆ ด้วยความที่แก่แล้ว ก็จะร่วงโรยลงไปตามอายุขัย ผมเห็นผมก็จะเก็บออกจากกระถางเพื่อจะได้ไม่ดูรกตาอีกด้วย ให้เห็นแต่ใบสวยๆ ดูแล้วสบายใจ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ แต่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเกษตร การปลูกบอนสีก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกษตร เป็นไม้ประดับล้มลุกให้ความสวยงาม จริงๆพื้นฐานเลยมันมันเกิดจากการลองผิดลองถูก ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ จะเป็นแบบว่าจากประสบการณ์ต่างๆที่เคยเจอมาแล้ว จะนำมาปรับใช้กับตัวเรานั่นเองครับ หากอะไรที่ดีเราก็จะทำต่อไป หากอะไรที่มันไม่ดีไม่ได้ผล เราก็จะลองวิธีใหม่ๆ ใบที่แทงยอดออกมาเมื่อกลางเมื่อกลางใบแล้วจะสดใสใหม่กว่าใบเก่าอยู่เสมอ บนใบก็จะมีหน้าที่กระบวนการสังเคราะห์แสง จะได้แป้งและน้ำตาล แล้วก็ลำเลียงส่งไปเก็บไว้ที่หัวของบอนสี การออกของใบบอนสีจะเกิดแบบสลับสับหว่างกันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเติบโตแล้วจะดูสวยงาม ใบเขาจะไม่ชนกันนะครับ ให้สังเกตดูดีๆครับ เหมือนเขาจะช่วยกันรับแสง เพื่อทำหน้าที่ของเขาในการสังเคราะห์แสง และให้ความสวยงาม เป็นเสน่ห์ของธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ และเป็นศิลปะที่อยู่บนใบของบอนสีที่ไม่ซ้ำกัน จึงทำให้ใครหลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยหลงไหลรักความสวยงามของสีสัน และลวดลายที่แตกต่างกันออกไปของบอนสี หากเพื่อนๆมีอะไรจะชี้แนะแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ วันนี้ผมสิภพขอลาไปก่อน สวัสดีครับ